วาไรตี้ db ยี่สิบสอง ภูมิใจเสนอ ชุมทาง คนกล้าตาย โดย สยุมภู ทศพล ผมเผลอตัวหลับไปตั้งนาน หลับไม่หลับเปล่ายังฝันถึงเรื่องกีฬาให้เปลอะไปหมด ชีวิตกีฬาที่ผมฝอยให้ฟังเมื่อบทที่แล้ว ท่านผู้ฟังอย่าทึกทักว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ มันเป็นเรื่องของคนที่ใจไม่อยู่กับร่องกับรอยจนสร้างภาพพจน์ขึ้นมาเพียงเพื่อปลอบใจตัวเองว่า ครั้งหนึ่ง อาตมาก็มีอดีตชีวิตที่อร็ดอร่อยพอสมควรเท่านั้นเองครับผม ตกใจตื่นขึ้นมาก็มองเห็นลำแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์กำลังจะลับเหลี่ยมเขาลงไปพอดิบพอดี บรรยากาศรอบๆตัวมืดลงอย่างรวดเร็ว ทหารชุดล่ารถถังที่วิเศษจัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วจับกลุ่มคุยกันอยู่เบาๆหน้าบังเกอร์ ผมคลานออกมาก็เห็นวิเศษกำลังจะมุดเข้ามาปลุกผมพอดิบพอดี ผมเห็นบิ๊กแมนนอนหลับก็เลยไม่ปลุกครับตั้งห้าชั่วโมงเต็มๆนะครับที่คุณเผลอหลับไป เหลืออีกครึ่งชั่วโมงผมจะออกเดินทางคุณพร้อมหรือยังครับ ผมรีบลุกขึ้นมายืนอยู่หน้าบังเกอร์สะบัดศีรษะไปมาด้วยความมึนงง ไม่น่าเชื่อที่ตัวเองเผลอหลับไปตั้งห้าชั่วโมง แถมนอนฝันเป็นตุเป็นตะว่าตัวเองเป็นนักกีฬาทีมชาติบ้างกระทบไหล่มูฮัมหมัดอาลีบ้าง ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ไอเหตุการณ์เหล่านั้นมันจะบังเกิดกับตัวผมไม่ได้อย่างเด็ดขาด โธ่เมืองนอกเมืองนาอย่างดีก็แค่เมืองลาวนี่แหละครับที่ผมมีความสามารถเหยียบเข้าไปถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วิเศษก็คุมขบวนชุดล่ารถถังเคลื่อนที่ ลงจากฐานปฏิบัติการ แล้วลัดเลาะป่าละเมาะข้างทางด้วยอาการเงียบเชียบ ผมเดินอยู่หลังท้ายกับพนักงานวิทยุประจำกองร้อยซึ่งสะพาย พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด เดินถือปากพูดหูฟังแนบเข้ากับข้างใบหูกระซิบกระซาบส่งวิทยุด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา สภาพของถนนที่เอียงลาดลงไปยังพื้นเบื้องล่าง ทำให้การเคลื่อนที่ของพวกผมดำเนินไปอย่างสะดวกสบายยิ่งกว่าทุกครั้ง พอเคลื่อนที่พ้นฐานออกมาได้หนึ่งร้อยเมตรวิเศษก็แบ่งทหารออกเป็นสองชุด ชุดแรกให้เดินอยู่บนป่าละเมาะเหนือขอบถนน ส่วนอีกชุด เคลื่อนที่ไปบนถนนในลักษณะแถวตอนเรียงเดี่ยว กับระเบิดแบบ เอ็ม สิบเก้า ที่ใช้ดักรถถังอยู่ในตำแหน่งที่พอจะสังเกตเห็นได้ชัด ทหารรับจ้างพากันเดินเหยียบกับระเบิดด้วยท่าทางที่ปราศจากอาการเกรงเกรงใดๆทั้งสิ้น ตามปกติ เอ็ม สิบเก้า ที่ใช้ดักรถถังจะต้องได้รับแรงกดตั้งแต่ ห้าร้อย กิโลกรัมขึ้นไป ชนวนของมันถึงจะทำงาน ทหารรับจ้างแต่ละคนรวมทั้งอาวุธพร้อม น้ำหนักก็ยังไม่ถึงร้อยกิโลกรัม เพื่อนก็เลยเดินเหยียบลงไปอย่างสบายใจเฉิบ ส่วนผมนึกแยงๆอย่างไรพิกล ภาพพจน์ในอดีตที่ลูกน้องของผมถูกกับระเบิดของข้าศึก ลอยกระเด็นขึ้นจากพื้นยังพร่างพรายอยู่ในห้วงความคิด ความแหยงทำให้ผมก้าวเท้าข้ามเจ้า เอ็ม สิบเก้า ด้วยอาการหวาดผวาที่ยังหลงเหลืออยู่ในจิตใต้สำนึกของคนกลัวตาย หลายต่อหลายครั้งที่พวกผมต้องหยุดการเคลื่อนที่ เนื่องจากได้รับสัญญาณจากหน่วยหน้าที่ตรวจการพบสิ่งผิดปกติจากเส้นทางเบื้องหน้า ครึ่งชั่วโมงผ่านไป พวกผมก็มาหยุดรวมพลกันบนเส้นทางที่ได้เลือกกันเอาไว้แล้วว่าจะใช้เป็นพื้นที่สำหรับล่ารถถังโดยเฉพาะ มันเป็นเส้นทางที่โผล่ตัดตรงมาจากมุมหักข้อศอก และเส้นทางดังกล่าว ก็ยาวเป็นแนวตรงเกือบสองร้อยเมตร อันเป็นระยะที่แม่นยำที่สุดของจรวดแมกนีโตอันทรงอานุภาพของสหรัฐอเมริกา ทหารราบทุกคนจะไม่ยอมให้รถถังเข้าใกล้ฐานปฏิบัติการของตัวเองอย่างเด็ดขาด การวางแผนยับยั้งรถถัง จะต้องหาทางให้รถถังหยุดอยู่ให้ไกลกับฐานให้จงได้ วิเศษเป็นนายทหารม้ายานเกราะ เขาจะต้องรู้จุดอ่อนของรถถัง และรู้ซึ้งถึงยุทธวิธีของรถถังเป็นอย่างดี และผมก็ไม่เสียใจเลยที่นอร์แมนเลือกนายทหารผู้นี้เข้ามาสกัดกั้น ก่อนที่รถถังทั้งสองคัน จะเคลื่อนที่ไปบนเนินสกายไลน์ และถล่มปืนขนาด แปดสิบห้า มิลลิเมตร ลงมาทำลายเมืองล่องแจ้งในโอกาสต่อไป ผู้กอง ถนนช่วงข้างหน้าที่พังจากการทิ้งระเบิดอ่ะ พวกมันซ่อมเสร็จแล้วครับ รอยยังใหม่ๆอยู่เลย ทหารรับจ้างคนหนึ่งก็เหือดก็หอบเข้ามารายงานกับวิเศษด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น และพร้อมๆกันนั้น ประสาทหูของผมก็ได้ยินเสียงร้องของสัตว์ชนิดหนึ่งดังตามสายลม เสียงช้าง ผมว่าเสียงช้าง คุณวิกแมนได้ยินหรือเปล่าครับ ผมไม่ตอบคำถามของวิเศษ พยายามตะแคงหูฟังเสียงร้องของมันอีกครั้ง เงียบ เงียบจนผมคิดว่าประสาทหูของผมคงจะเฟือนไปเอง ผมหวนคิดถึงคำบอกเล่าของทหารรับจ้าง ที่แตกลงมาจากภูเทิง ที่เคยเล่าให้ผมฟังอยู่เสมอๆว่า ทหารเวียดนามเหนือใช้ช้างลากรถถังเข้าใกล้กับฐานปฏิบัติการของพวกเรา แล้วจึงติดเครื่องยนต์แล่นขึ้นบุกตะลุยพวกเราอย่างชนิดสายฟ้าแลบ จนพวกเราไม่มีโอกาสที่จะรู้ตัวหรือต่อสู้ได้ทัน ลางสังหรณ์ดังกล่าวทำให้ผมเปลี่ยนแผนการที่วางเอาไว้โดยฉับพลัน วิเศษเสียงช้างแน่ๆและผมคิดว่าขณะเนี้ยเจ้าช้างดังกล่าว ก็คงจะอยู่ห่างจากพวกเราไม่ไกลนัก จัดลูกน้องของคุณที่มีฝีมือการยิง เอ็ม เจ็ดสิบสอง ที่แม่นยำพอสมควรเอาไว้ให้พร้อม ผมจำเป็นต้องเปลี่ยนแผน เราจะปีนเนินเขาลูกนี้ขึ้นไป แล้วเดินตัดตรงไปยังเนินที่มองเห็นอยู่เบื้องหน้า ถึงแม้จะเสี่ยง แต่เราไม่มีแผนการที่ดีกว่านี้อีกแล้ว โอเคบิ๊กแมน วิเศษตอบห้วนๆแล้วออกคำสั่งให้ทหารรับจ้างทั้งหมด เคลื่อนที่ขึ้นไปบนเนินที่อยู่ข้างๆเส้นทางอย่างรวดเร็ว มันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะรุงรังไปด้วยพืชล้มลุกนานาชนิด ความหนาทึบของภูมิประเทศดังกล่าว ทำให้ผมพอที่จะสังเกตได้ว่าเส้นทางนี้ยังไม่ได้ถูกใช้ในการเคลื่อนที่จากทหารฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมาก่อนเลย ด้วยการเคลื่อนที่อย่างระมัดระวัง อีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาพวกผม ก็ปีนขึ้นมาหมอบอยู่บนเนินอีกลูกหนึ่งซึ่งสามารถมองเห็นเส้นทางจากสนามบินชำทองชัดอยู่เบื้องล่าง กลุ่มคนไม่น้อยกว่าสามสิบคนชุลมุนวุ่นวายอยู่เบื้องล่าง จากระยะที่ห่างเกือบสี่ร้อยเมตร ทำให้ผมต้องอาศัยกล้องสนามแรงสูงพิเศษ ตรวจการอย่างละเอียดถี่ถ้วน ภาพที่ปรากฏอยู่ในความสลัวของโฟกัส ทำให้ขนของผมลุกสู้ขึ้นมาทั้งตัว ช้างเจ็ดเชือก บนหลังบรรทุกสิ่งของพรุงพรัง ยืนรวมกลุ่มกันอยู่ท่ามกลางวงล้อมของทหารเวียดนามเหนือ ซึ่งกำลังขนถ่ายสิ่งของที่อยู่บนหลังช้างทั้งเจ็ดเชือกสับสนวุ่นวายกันไปหมด ไอ้ห่าพวกมันใช้ช้างขนน้ำมันจากทุ่งไหหินมาเชียวหรือนี่ ผมคิดว่าพวกมันน่ะเพิ่งจะเดินทางมาถึงที่นี่อย่างสดๆร้อนๆนี่เอง ผมอยากรู้เหลือเกินว่าไอ้รถถังสองคันของมันน่ะซุกซ่อนอยู่บริเวณไหนกันแน่ วิเศษใช้กล้องสนามแรงสูงตรวจการลงไปเบื้องล่างปากก็บ่นพึมพำออกมาไม่ขาดระยะ ประเดี๋ยวคุณก็เห็นเอง เราให้ไอ้พวกแก้วมันขนน้ำมันลงจากหลังช้างให้หมดเสียก่อน แล้วคุณก็จะรู้เองว่าไอ้รถถังของมันน่ะซ่อนอยู่ตรงไหน เอ็ม เจ็ดสิบสอง สิบกระบอกเตรียมพร้อม วิเศษออกคำสั่งขึ้นมาอย่างเฉียบขาด ทหารรับจ้างสิบคนซึ่งหมอบเรียงรายอยู่ข้างๆปลด เอ็ม เจ็ดสิบสอง ออกจากบ่าคลายล็อก ดึงลำกล้องกลางออกเป็นสองท่อนปรับศูนย์ยิงตั้งระยะการยิงด้วยความชำนิชำนาญ แล้วค่อยๆวางปืนจรวดอันทรงอานุภาพลงกับพื้นสงบนิ่ง รอคำสั่งการยิงด้วยความใจเย็น ช้างทั้งเจ็ดเชือกถูกจูงเดินลงจากขอบถนน แล้วหายลับเข้าไปในป่าทึบที่มองเห็นอยู่ทึมๆอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สุกสกาว แสงสว่างที่สะท้อนเป็นนวลใยอยู่เบื้องล่างทำให้ผมตรวจการบนเส้นทางดังกล่าวได้ชัดเจนพอสมควร ทหารเวียดนามเหนือขนสัมภาระที่ถ่ายลงมาจากหลังช้างและนำลงไปวางกองพะเนินเทินทึกอยู่ที่ขอบถนน ต่อจากนั้นก็ติดตามขบวนช้างดังกล่าวหายเข้าไปเป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง จนผู้กองวิเศษบ่นพึมพำออกมาด้วยความฉุนเฉียว จบกันบิ๊กแมนไอ้พวกหานั่นหายเข้าไปหมดแล้วไม่น่าใจเย็นอยู่เลย ผมเอื้อมมือไปตบหลังมือของวิเศษ แล้วกล่าวปลอบใจผู้กองขี้ยั่วขึ้นมาเบาๆใจเย็นนะผู้กอง เชื่อผมเถอะ แล้วอีกสักประเดี๋ยวนึงน่ะผู้กองจะต้องแปลกใจทีเดียว นั่น นั่นผมพูดแล้วไม่มีผิด เอ็ม เจ็ดสิบสอง เตรียมพร้อมผมจะเป็นคนสั่งยิงเอง สองประโยคสุดท้ายผมหันไปออกคำสั่งกับพลยิง เอ็ม เจ็ดสิบสอง ซึ่งหมอบกระสับกระส่ายอยู่ข้างๆช้างสี่เชือกปรากฏตัวออกมาจากป่าทึบข้างทาง แล้วลักษณะการเดินของมันคล้ายๆกับจะออกแรงลากอะไรออกมาด้วย ชั่วอึดใจ ผมก็มองเห็นภาพของรถถังถูกลากขึ้นมาจอดจังก้าอยู่บนถนน รถถังบิ๊กแมนไอ้ช้างอับปรีนั่นลากขึ้นมาอีกคันหนึ่งแล้ว เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นไอ้ห่าผมเป็นทหารยานเกราะแท้ๆก็ยังไม่เคยเห็นยุทธวิธีบ้าๆบอๆแบบนี้มาก่อนเลย วิเศษพูดพลางขยับ เอ็น เจ็ดสิบสอง ด้วยท่าทางที่ตื่นเต้นเอาการ กลุ่มทหารเวียดนามเหนือทั้งหมดช่วยกันยกถังน้ำมันที่วางอยู่ที่ขอบถนนขึ้นไปบนรถถังเป็นจ้าละวัน และในขณะเดียวกันนั้น ผมก็มองเห็นพวกมันกลุ่มหนึ่งเดินผละออกมาจากรถถัง ภายในมือถืออาวุธยาวเหมือนกับด้ามไม้กวาด ทำอากัปกิริยาเหมือนกับกวาดถนนเดินห่างจากรถถังออกไปทุกที พวกมันเริ่มทำความสะอาดถนนแล้วครับผู้กอง ทหารรับจ้างคนหนึ่งกระซิบขึ้นมาอย่างลุกลี้ลุกลน ผู้กองวิเศษหัวเราะกากแล้วเอื้อมมือไปเขกศีรษะของทหารรับจ้างคนนั้นดังปอก ไอ้หอกพ่อมึงนะสิกวาดถนนทหารม้าส้นตีนอะไรวะไม่รู้จักเครื่องตรวจทุ่นระเบิด ไอ้ที่พ่อมึงกำลังถือทิ่มกับพื้นอยู่นั่นแหละเรียกเครื่องตรวจทุ่นระเบิดดักรถถังของมันละ คำพูดของผู้กองวิเศษทำให้มันเกิดเสียงหัวเราะคิกคักไปทั่วแนว แม้แต่ผม ก็อดที่จะขำต่อความนึกคิดแบบซื่อๆเซ่อๆของทหารรับจ้างคนนั้นไม่ได้ โธ่ผู้กองก็ผมเป็นทหารม้าเนื้อ แล้วจะไปรู้จักเครื่องตรวจทุ่นได้ยังไงกันล่ะ เป็นทหารทั้งทีก็โดนแต่ผู้หมู่ใช้ให้ขนขี้ม้ายันเต หยุดไอ้หอกมัวแต่พูดเล่นอยู่นั่นแหละเสียการเสียงานหมด ประเดี๋ยวมันได้ยิงเข้าก็จบเฮกันเท่านั้นเอง พวกมึงก็น่าจะรู้ฤทธิ์เดชของปืนแปดสิบห้าของมันแล้วนี่หว่าเตรียมตัวเว้ย ผู้กองวิเศษปรามลูกน้องออกไป พร้อมกับขยับลุกขึ้นมานั่งยองๆในลักษณะนั่งยิง มือทั้งสองยก เอ็ม เจ็ดสิบสอง ขึ้นประทับเล็งปรับระยะอยู่ไปมา การเติมน้ำมันได้สิ้นสุดลงช้างทั้งหมดเริ่มลากรถถังทั้งสองคันวิ่งช้าๆไปบนถนน เสียงเอียดอาดของสายพานที่ปราศจากน้ำมันหล่อลื่นบดกับถนนเสียงดังเกลียวกราว คงจะเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าว อยู่ห่างจากฐานปฏิบัติการของผมหลายกิโล และอีกอย่างหนึ่งตามปกติทหารรับจ้างฝ่ายเราก็ไม่เคยออกปฏิบัติงานในเวลากลางคืนแม้แต่สักครั้งเดียว และประการสุดท้าย พื้นที่ดังกล่าวนี้จึงเป็นเขตยึดครองของพวกมัน พวกมันก็เลยบังเกิดความประมาทขึ้นมาอย่างช่วยเหลือไม่ได้